อยู่กับคุณปูครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งทางด้าน YouTube แล้วก็ทางเพจครับ อยู่กับคุณปูโกเบโก้ SK200 Mark ที่ครับ คุณสาสุดสุดแขนเลยครับ ดินแดงๆ ขุดสาลึกประมาณหกเมตรนะครับ เพื่อที่ ให้ได้ดินหลายๆครับ ตั้งรับโดย ฮิโน เอฟ ซี ร้อยสิบเจ็ดเต็มแล้ว โอ้ นี่เครื่องรวมครับ วันขนาดเลย เมื่อกี้นี่หลวมครับ เสียงดังไกลเป็นกิโล <laughs> อ๋อ แอร์ธรรมชาติครับ เล่นงานเที่ยวครับ เที่ยวละสองร้อยสองร้อยเศร้าสองร้อยห้าสิบแล้วแต่ระยะทางครับ บูมอามีเชื่อมมีปะครับ ขุดสาสุดแขนครับ ความลึกประมาณหกเมตรครับ โอ้ เครื่องหลวมครับ ล่อเชือก เอาอยู่กับคุณปูครับ คุณปูโกเบโก้ SK200-1 Mark ที่ อายุอานามน่าจะสามสิบสี่สิบปีแล้วครับรุ่นนี้ ปัจจุบันก็ขึ้นฮอดรุ่นสิบเอ็ดแล้วครับ มื่อนี้แล่นกันห่างหกขั้นครับ เอาเต็มแล้ว เล่นสุดบูมเลยครับ เป็นดินแดงครับ บ่มีดินเหนียวเลย ขุดสุดแขนหกเมตร เอาคุณปูบอกว่ายังไหวครับ มีซึมมีเยิ้มครับ เครื่องหลวม ควันขโมงเลย แต่ดินสวยครับพี่น้อง เป็นดินแดงครับ ขุดลงสุดแขนกับบ่มีดินเหนียวครับ ขออภัยครับย้อนแสงจักหน่อย อ๋อเล่นสุดบูมเลยครับ โอ้ควันขโมงเลย อ่ะเต็มแล้วครับ คุณปูบอกว่ายังไหวครับ เล่นสุดบูมเลยครับ ขุดสาหน่อยแต่ว่าลึกๆ
เอาดินบ่ เอาดินบ่
ฮะ
เอาดินบ่
ว่าครับ
ก็นั่น
เอาอยู่ขั้นขาวเอาอยู่
นั่นไหม ท่าน อีกเบอร์แม่นั่นน่ะเอาบ่ ฮะ เอา
คุณปูเล่นสุดบูมครับ โอ้มีโหลด อ๋อสปอร์เก็ตกับมด <laughs> รถดำมาถึงแล้วครับ ซีรีส์ห้าร้อยครับบิ๊ก โอ้ คุณขนาดไงขนาด เป็นไงทั้งวัน อ๋อคุณครูบอกว่ายังไหวครับ เล่นสุดบูมเลยครับ โอ้มีโหลด อยู่กับทีมงานบุญอนันต์ครับ เล่นงานถมแปลงครับ พุทธาน้อย เอาดินไปถมแปลง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ้งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งช่องจอจอมตำสิ่งไว้ได้เลยครับ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ก็ไปแล้วสิ แล้วเราสิ